คั้นส้มหมูจ้าพี่น้อง บอกวิธีคั้นส้มหมูเด้อจ้าเด้อ หมูสับ กระเทียมจ้ะ กระเทียม แล้วก็ข้าวเด้อจ้าเด้อ หมูสับกระเทียมแล้วก็ข้าว ข้าว อั่น บ่มีข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวจ้าวก็ได้จ้ะ เครื่องปรุงมีบ่หลายอย่างจ้า คั้นส้ม ชูรส ใส่พร้อมกันไปเลยเด้อจ้าเด้อสูตรนี้ ใส่พร้อมกันไปโลด คั้นให้มันได้นัวๆเทื่อเดียวไปเลย เกลือจ้า จ้า ใส่มือเลยเด้อจ้านี่ <laughs> บ่ใส่ถุงมือดอก คั้นเองกินเองจ้า คั้นเลยจ้าบาดนี้ คั้นให้มันเข้ากันเลย ใส่กระเทียม ใส่ข้าว เนื้อหมูสับ อันผู้ถนัดใส่ถุงมือก็ใส่เด้อจ้าเด้อ <laughs> อันนี้คั้นกินเอง คั้นไปเรื่อยๆล่ะจ้า คั้นไปเรื่อยจนมันนั่นบ่ติดมือเราพู้นล่ะ มันเข้ากัน ยาวแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะคลิป ตัดต่อคลิปบ่ทันได้เป็น ส้มหมู หอมแล้วจ้า หอมแล้ว คั้นคราวเดียวก็หอมแล้วเด้อ เนื้องามงามเนื้อสัน อื้อ อื้อ เค็มบ่น้อบัด คั้นโดนเท่าใดแฮ่งเป็นไวเด้อจ้า คั้นจนเข้าจนนั่นมันแตกใส่กันกับเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันหมด ได้แล้วจ้ะนี่ เริ่มได้แล้ว เฮ็ดง่ายง่ายเด้อจ้าเด้อ ส้มหมูไผบ่เคยเฮ็ด เฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดง่ายจ้า ทำกินเองง่ายๆ คันเฮ็ดขายเฮ็ดหยังก็ใส่ถุงมือก็ได้จ้ะ <laughs> อันนี้เฮ็ดกินเอง เป็นแล้วจ้านี่เริ่มสิเป็นแล้วนี่ เริ่มสิจับกันเป็นก้อนถือว่ามันเป็นแล้วเด้อจ้ะนี่ เริ่มสิบ่ติดมือถือว่าได้แล้วคั้นได้แล้วจ้ะ มีหนังก็เอาหนังใส่ หนังหมู ได้แล้วเด้อจ้ะนี่ จับกันเป็นก้อนจั่งซี้ถือว่าได้แล้วเด้อจ้ะนี่ คั้นใส่เนื้อเดียวกัน จับกันเป็นก้อนถือว่าได้แล้ว มือหนัง หนังก็บ่แม่นหนังนั่นดอก ส่ำมันมันนั่นล่ะ บ่แม่นหนังล้วนล้วน คั้นใส่หนังนำ ประมาณสองคืนก็ได้กินจ้ะ หนังมันก็บ่แม่นหนังล้วนล้วน มีมันมันนำ มันสิตัดถิ้มก็เสียดายมันมัน เรียบร้อยแล้วจ้า ซิมเบิ่งนัวบ่นัว สามารถเพิ่มได้ เกลือจักหน่อยก่อนใส่หนังแล้ว แล้วล่ะจ้า คั้นอีกหน่อยหนึ่งก็แล้วแล้วนี่ ส้มหมูส้มหมู